มาครับผม มัน แทงมาแล้ว ใช้ติดได้เหมือนกัน โดนมา มาแทงพูดกับผม ใครเป็นโหดกว่ากันแต่ที่รู้ สวย มึงกะทำอะไรเนี่ยมึงกะว่าจะให้กูแพ้เหรอฮะ ไป โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมเป็นตอนนี้เราอยู่กับช่องบักตาม Channel นะครับผมเป็นช่องที่ เอาง่ายเลยไม่ใช่ <laughs> ก็คือตอนนี้เราอยู่กับเกม One Piece Fighting Path นะครับผมเป็นเกมแนวต่อสู้นั่นเองนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมาเล่น Battle ก็คือจับทีมไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะเล่นจำนวน 3 เกมนั่นเองนะครับผมก็ตัวละครที่ผมจะเลือกมาในวันนี้ก็คือจะเป็น 3 ตัวละครที่สามารถ ใช้ดาบเหมือนกันนะครับผมก็คือตัวละครที่ผมเลือกมาก็จะเป็นโอเด้งก่อนเลยนะครับผมแล้วก็หลักๆก็จะเป็นแชงคูดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นฟูจิโทระ นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับผมโอเคกดเริ่มเลยนะครับทุกคน อ้าว มาเป็นอะไรครับเนี่ยมาครับกดเริ่มในแรกของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะเขาได้ไหม โอเค รอบแรกมันก็บล็อกฟูจิโทระผมไปเลยไม่เป็นไรครับผมจะหานักดาบอีกหนึ่งคนนะทุกคนก็คือ นี่ครับผมเดี๋ยวผมใช้เป็น โซโลนั่นเองนะครับผมโซโลจูโร่นะครับผมไม่ใช่โนโนโนอาโซโลโลโลอาโนโซโลอะไรนี่แหละสักอย่างมา ครับผมโอเด้งเจอกับแชงคูดก่อนเลย มาครับผม มัน แทงแล้วก็ฟันฟันฟันสวยงาม เฮ้ยโดนว่ะ สวย โอ้ ครับ แข่งคูดแข่งคูดแข่ง คือโดนว่ะ มาครับ ปึ้งแล้วก็แทกหนึ่งทีไว้ออกอะทุกคนก็คือผมชนะนะครับก็คือเขาออกนั่นเองนะครับผมไปดูคู่ที่2กันเลยดีกว่า ก็คือเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้อีก1ครั้งนะครับผม เพราะว่าเขาแพ้แล้วเขาก็ออกเลยทันทีก็คือสู้โอเด้งผมไม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาเริ่มคู่ที่2กันนะครับผม ก็คือจะเล่นให้4คู่เลยวันนี้เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้เขาเล่นเขาก็ออกไปไงก็คือเขาแพ้ผมเขาก็ออก โอเคครับผมน่าจะเจอคนไทยแล้วคนนี้เพราะว่าชื่อออกภาษาอังกฤษเลยทุกคน โอเค เร็ว มาครับผมโอ้โหเจอบทโหดทุกคนรอบนี้นี่แหละน่าจะเป็นคู่เอกของเราแต่ไม่รู้ว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผม มาครับ ไม่โดนว่ะ อ้าวโดนกันละจ้า ไม่โดนว่ะ ปึ้งมาจ้ะ เราต้องหลบให้มันได้ไหม เอาละมาอาคาอินุเหรอ อาคาอินุเหรอ เราต้องหลบ อันนะทุกคนมันเอา ผมแล้วผมแล้วกับยืบ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอาคาอินุ ตอนนี้เขาเป็นจอมพลแล้วสิ ยังอยู่ได้อยู่นะทุกคน ไปมาแล้ว ไอ้ติดได้ผมกัน มาสวยงาม โดน กูโดนอีกแล้ว มันมุดดีว่ะ มาโดนแล้วโดนเข้าแล้ว ก่อแตก คิวกับผมแล้ว ไม่ใช่ชนะไม่ตายแล้วโอ้โหมันแล้วผม แล้วก็ผม ช้าสอนดาบผมเรียบร้อยจอมพลาคาอินุ มาครับ ผมนี้เร็วๆ แค่เหรอ โอ้ยกูได้สิตายหาหัวมึงโอ้ ตายของแท้ แต่อย่างน้อยเราก็ได้แบบได้ตีแชงคูได้ทุกคน ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมร้อนนะทุกคน โอ้ยโดนอีกแล้ว โดน โดนมา กับผมแล้วแชงคูกับผม ใครโหดกันไม่รู้แต่ที่รู้ผมก็ฟันอยู่ โอ้ยไอ้ห่ามเลย มามันจะหลบไปถึงไหนแล้วไอ้สองคน เรียบร้อย โอ้มันอันนั้นเกินไอ้น้องมันคนละชั้นกัน โอ้โหโลกเขาตันมากเลยนะคน ไม่จะตันมาไหนวะ จะตันแค่ไหนอ่ะมันจะตันแค่ไหนอ่ะมาดิก็มาดินะฟันฟันฟัน หลบได้จ้าหลบได้หลบได้หลบได้ มาใช้กันต่อเนื่องครับผม เก่งขนาดไหนเชียว สวย คนผมโดนซะแล้ว โดนส้นตีนสปอล โอ้ยโดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเบาได้เบาพี่เบาได้เบาโอ้โหต่อแตกแต่เขาใกล้ตายแล้ว พลาดแล้วครับผม สุดท้ายผมก็ชนะแล้วครับในคู่ที่สองผมบอกแล้วนักดาบเราคือไม่ต้องถึงมือฟูจิโมระก็ได้อาจารย์ ก็เก่งเกิน ไปดูคู่ที่สามกันนะครับผม เราจะไม่ต่อล้อต่อเถียงแล้วก็เราจะไม่กด กลับไปสู้กับเขานะทุกคนแต่คือก็คือชนะก็คือชนะเนาะประมาณนั้นโอเคมาคู่ที่สามแล้วผม แต่ถ้าผมชนะ อ้าวมา กดเริ่มครับผมเดี๋ยวรอดูเขาว่าเขาจะเอาตัวละครตัวไหนมาไฟกับผมนะครับแต่ที่รู้ผมแบนโอ้ เจอสี่จักรพรรดิ โอ้หนวดดำในเวอร์ชั่นที่แบบใช้พลังสองพลังได้แล้วทุกคนเพราะว่าเหมือนตอนนี้เขามีกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรฝึก ถ้ามึงเล่นไม่เป็นก็คือเล่นไม่เป็นละเทป อุ้ยอุ้ย โดนโอ้ย ใจเย็นใจเย็นหนวดดำ มาทีบุกตี ทีเต๋อ มา มึงมา มึงมา โอ้โห หมดจัด อย่าห้าวเลยกูโดนแล้วกูโดนเขาแล้ว เบาสวยงามเริ่มไปก่อนที อุ้ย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 เฮ้ยเบาเบาเฮ้ยเบาเฮ้ยมันโหดว่ะเฮ้ยเริ่ม กูหนวดดำหมดนี้โหดว่ะถ้าอาจจะเป็นคู่ปิดเราก็ได้คู่สุดท้ายเราอะ เป็นไหนวะอุ้ยโหดว่ะอุ้ยมันทะลุได้ด้วยอ่ะ เอ้า อะไรแล้วไง น้ำไส้โอ่ง เราก็ยังชนะอยู่ มาครับผม แข่งเจอแข่งเมื่อกี้ก็เจอแข่ง โอ้ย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  อยู่เหมือนกันเหรอวะ มา ไหนฮะ ไม่ได้ไม่โดนด้วยคน ไม่ผ่านไม่ผ่าน มาครับผม โอ้โดนอย่างเงี้ย บอกไม่ตัดข้อสันติไม่มันชอบมาคือเป็นตัว support โคตรดีเลยนะ
そろそろ本気でいこう。
จะทำไงได้ เฮ้ย น้อยๆหน่อยหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนรับตีแล้ว
かかってこい。
เนี่ย
失せろ。
ก็ปุ๋ย เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเว้ยฟูจิโทระที่ผมเอาฟูจิโทระไว้ คนสุดท้ายนี่ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน
これがあしらの
มันหลบได้วะ
はい。
เฮ้ยเฮ้ย พวกวาง
科学を戦争で進行する。
เอา กูตายเกินปากกานี่เหรอเฮ้ย
俺の顔を見せてもらおう。
สวย มึงจะทำอะไรเนี่ยมึงกะว่าจะให้กูแพ้เหรอฮะ ไป ตายไส้สัตว์ พวก ฟูจิโทระครับเมื่อกี้มันกะว่าจะใช้ฮาคิแบบ ให้ผมแพ้ ไม่ได้นะครับผมมันคือโกงนะเอาง่ายเลย เกือบแพ้แล้ว สวยงาม ไม่ได้แดกกูหรอก นั่นตัวกูบอกแล้วไม่ได้แดกกู
任せてもらう。
เออ โหมาดิมาดิ เออมาดิอย่าได้โด โอ้ยเฮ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 ้ยโหดว่ะโหดว่ะเฮ้ย ที่ทำไมใช้อะไร ไออันตีได้นี่คือผมจบกับชีวิตเลยนะโอ้โหสวยงาม อุ้ยโดนแล้วโดนแดงแล้วครับ เออ
こいつでどうだ。これがあしらの仕事。もうこ俺が相手をしてやろう。地獄を見せやしょう。
มาเข้ามาดิ เริ่มแหลก เริ่มแหลกเริ่มแหลกไม่เกี่ยวกับแหลกหรอก
潮目が変わったよう。なかなかしはさせてもらい。
สวย สวยโจ้ บอกแล้วที่เอาฟูจิโทระไว้คนสุดท้ายไม่ได้ว่ามันอ่อนนะทุกคนดูโล่ด้วยนะจ๊ะ สุดจัดเอาแค่3เกมพอแค่นี้มันก็แบบรู้แล้วว่าเราแบบชนะแล้วเราเก่งมากเลยนะ แม่งโคตร โคตรอวยตัวเอง